สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม OUN gamer วันนี้ผมจะมาเล่นไหมนี่ผมจะมาเล่นเซิร์ฟใครก็ไม่รู้ โดยใช้ skin หน้ากากทุเรียน ทุเรียนนะ ไม่ใช่ทุเรียน ทุเรียน แล้วเมื่อไหร่จะเข้าได้นะ
ตรงนั้นแป๊บนึงนะคะผม
เฮ้ยพูดอะไรครับ แล้วเข้าไม่ได้เฉยเลย แตก ออกแป๊บ อะไรวะ เวลาเล่นเกมครั้งนี้ต่ำกว่า 29 วินาที จำนวนต่ำกว่า 91 คน ทำไมออกจากเกม ข้อมูลผิดพลาด ใช่ครับ ส่ง ขอบคุณที่เตือน ใช่ เอา ตัดเลย โอเค กลับมาอยู่เซิร์ฟเดิมเมื่อกี้ โอเคนะ
ลงมาขุดก่อนเลยครับ เดี๋ยวเผื่อเราเจอ redstone
ครับครับครับ
ครับ
ครับครับ ครับ คุยกันอะไรครับ ไม่รู้เรื่องครับ กำลังจะเล่นครับ อัดมาแล้ว 1 นาทีครับ ไปต่อไงดีครับ ไม่มีใครคุยด้วยแล้วนะครับ ไปไงดีครับ
อยู่ไหนกันครับ
เขาพูดอะไรกันครับ ฟังไม่รู้เรื่องครับ ถ้าฟังรู้เรื่องบอกผมทีครับ ชึบ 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 ใครอยากเล่นสกายวอลกด 1 นะ ใต้ล่างคลิปคอมเมนต์เลย ใครอยากเล่นสกายวอลกด 1
ต้องหา
เขียนอะไรกันเนี่ย พูดอะไรกันเนี่ย แต่อันนี้มันนานจริงนะเนี่ย เขียนรอ จึ๊บ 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 เล่น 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 ไม่มีอะไรทำกดเข้าเล่นดีกว่า อันนี้คือเพื่อนนะ เพื่อน ขอเป็นเพื่อน ไม่มีอะ อันนี้การตั้งค่าเสียง โห ปรับสุดเลย สวิตช์ของสรรพคุณพิเศษสำหรับ VIP นะ แล้วก็อะไรสักอย่างนะ เอ้า กูกดปุ๊บเข้าได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือใครไม่ได้เลย อันนี้อะไร
ได้ยากมากครับ
ขึ้นไปกัน ตามไปห้ามเกมครับ ห้ามสร้างวิเทอร์ครับ
หาแทบจะไม่เจอ
สวัสดี GGTV GGTV
ใคร GGTV เอ๊ะ แล้วก็
ครับไดโน
ไม่
เขาเป็นอะไรกันครับ ฟังไม่รู้เรื่อง
คุณครับผมว่าหาตามถ้ำน่าจะเจอกว่าครับ
หาอะไรกันครับ
ผมหวา
มันหาอะไรกันไม่รู้
ครับ ไปหาถ้ำก่อน ออกจากนี้
โอเคไปหาถ้ำนะครับ
ทาง
ครับ ทางเรา
ครับไปหาถ้ำใช่ไหมครับ
ผมเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอครับ
ออกมาจากตรงนั้น
ออกมาแล้วครับโอเคครับออกแล้วครับ
ครับอยู่ใต้ดินครับอยู่ใต้ดินเจอแล้วทางไป
โอเคอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินใช่ไหม
จริงจีทีวีไม่ยอม
เฮ้ยเจอทองครับ ไม่เจอทอง ปักไฟแล้ว
อะไร
เจอทองเฮ้ย อย่าเล่นอย่างนี้สิ คือคนทำอะไรครับ เราก็อัดคลิปเหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่อัดคนเดียวนะ
ที่เราขุดมาหรือ
แอดอยู่ไหนครับ ดูสิแอดอยู่ไหน อยู่ไหนกันเนี่ย ถ้าดูอย่างนี้ก็จะเห็นชื่อใช่ปะ
คุณออก
คุณอยู่ไหนกันครับ
ไม่ได้ออกครับไม่ได้ออกกดผิดกดผิด
คนอย่างเยอะ คุณอยู่ไหน
เข้ายังช้า อยู่ที่ที่ไม่รู้ว่ากำลังโหลดได้มา อยู่นอกเกมอยู่นอกเกมกดผิด
ผมไม่เห็น
นึกว่าอยู่นอกบ้าน
อยู่นอกเกมนั้น นอกเกมอยู่นอก โหลดงานเลย
นี้ถ้ากดไปก็ตายนะฮะ นี่มัน เดี๋ยวอะไรก็เอาเบะไม่ใช่เหรอเนี่ย
เย้เล่นด้วยเล่นด้วยไอ้พวกกระจอกเอ้ยไอ้พวกอับเอ้ย
ของหายหมดเลยหรือเปล่าครับ
ปรับเป็น survival ฟรีไอ้ฝอเอ้ย
หายครับไม่หาย เพราะว่าผมตายครั้งนึงแล้ว
ไม่เห็นแล้วไป
เพราะ OP ผม OP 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 อยากเล่นด้วยจัง GGTV ว่าง
ใครว่า GGTV มีคนหนึ่งที่ไม่รู้จักนะ เราเอาบล็อกนี้เลยเอานี้เลย
โอเคเข้ามาแล้ว
ของหาย ไม่หายใช่ไหม
ครับยังอยู่ครบเลย ยังอยู่ครบ
มันเป็น game mode ใช่ปะ
ผมเจอ
เฮ้ย เฮ้ย อย่างเฟี้ยวปึ๊บ เอ้ย ออกได้ด้วยปึ๊บ
อยู่นี่ครับ มองขึ้นฟ้า
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยครับ เอาเบ
เออครับเห็นแต่แบบ
อยู่นี่ครับ
อยู่ไหนครับ
แห่ฝนตก ไม่เห็นอะไรเลยครับ
อืม
แอดเป็นเพื่อนได้นะ
คือ
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไร
เห็นแต่ก้อนเมฆ
ภาพเป็นสีขาวหมดเลยเหรอคะ
ไม่เป็นเห็นแต่ก้อนเมฆ
อะไรเป็นสีขาว เดี๋ยวผมลองฆ่าคุณอะไรเป็นสีขาวเหมือนเดิม
เป็นแบบว่าฝนตกแล้วก็ฝนตกแบบไม่มีพื้นไม่มีอะไรเลยครับ เหมือนผมอยู่ลอยอยู่กลางอากาศ
อ๋อสงสัยแม็กบักมั้งครับ
map ไม่โหลดครับ map ไม่โหลด
อ๋อ
ภาพเป็นสีขาวหมดเลย
ที่นั่นมีอะไรไหม มืดหรือยัง
โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว เจอตรงแมปบั๊กแล้ว
ผมเห็นอะไร เอ้ย
คุณ
เห็นคุณยืนอยู่กลางอากาศ
คุณมอง เห็นอะไรนะ
We are the champion for now.
อยู่กลางอากาศ
คุณเห็นผม
นี่ไง
ออกจากเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ คุณลองออกแล้วเข้าใหม่ดีครับ
ครับ เห็น แต่ไม่เห็นพื้น ไม่เห็นพื้น ไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นคุณลอย ผมกลัวว่าคนจะเต็ม ฆ่าผมหน่อยได้ไหม
ลองออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่เลย
เมื่อไหร่มันจะติดวะ เมื่อไหร่จะได้เข้าเซิร์ฟไหมเนี่ย โหลดให้เสร็จสิ เร็วๆ
โอ้ย ฟังไม่รู้เรื่อง
ลองออกเซิร์ฟ
No no ออกไม่ได้ แกก็ต้องออกเซิร์ฟก่อน ถึงฉันจะออกได้นั่นเอง ว่าแอดเป็นเพื่อนได้ เป็นผู้หญิงชื่อโย
มาดูดิ pickaxe ลอยได้
โอ้ยโอ้ย ข้อมูลจะหมดแล้วนะเนี่ย แล้วก็ redstone
เฮ้ย เล่นกันเลยเพื่อน ทำไมไม่มีใครเข้าประตูนรกกับประตูดิ
สิเพนยาริกา
แมปออกก่อนดิ
เป็นไรเนี่ย
ออกยังเหรอ
เจ้าของแมปออกหน่อย ออก ออก เอ้ย ไม่ต้องออกหรอก แมปออก เร็วๆ ออก วาย โอเค ก็ให้ออก ออกดิ เร็วๆ ติออก
เฮ้ย อย่ามากวนดิ
ชื่ออะไร ผมเตะ
โหลดนานมากครับ
แอดเตะไอ้คนกวนๆออกไปหน่อยดิ
แล้วทำไมผมเห็นแต่เสื้อคุณ ไม่เห็นตัวคุณเลย เห็นเสื้อคุณตายอยู่เนี่ย
ใครครับใครใคร ระวัง
อ้าวทำไมผมไม่เห็นคุณคุณอยู่ไหน
ไปผมครับ เข้าเกมช้ามากอ่ะ ช้าสุด
มาเร็ว
ตอนผมเข้าเกมนี้เซิร์ฟที่ผมสร้างมันก็เป็นสีขาวเหมือนกันพอผมออกแล้วเข้าใหม่มันก็ไม่
เฮ้ยลงมาดิลงมา
บ้านมือถือระเบิดเลยนั่น เห็นไหม
ครับ เบอร์ผมสร้างเซิร์ฟแล้วก็ไม่เห็นตัวเองลอยเลยอ่ะไม่เห็นตัวเอง
ไม่มีอารมณ์
เตะเราออกได้ไหมเราต้องการเล่นแบบนี้เพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันด้วยกันด้วยกันด้วย
คุณเข้ายังเซิร์ฟเนี้ย
ไม่สร้าง
โอ้ยทำไมไม่ใช้อย่างนี้วะ
ก็จบคลิปจบคลิปจบคลิป